มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาบอกข่าวดี โอกาสเป็นเจ้าของเสื้อแมนยูฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ฤดูกาลใหม่พี่น้องจากอาดิดาสของแท้มาถึงแล้วเด้อผู้ใดยังบ่มีก็หาซื้อกันได้แอดมินเอามาฝากกันเด้อของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกลิขสิทธิ์ครับพ่อแม่น้องแบรนด์ดังจากอาดิดาสระดับโลกซาหมดอดเด้อแอดมินจะติดไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนี่นะครับคลิกซื้อกันได้เลยรับรองใส่เชียร์กันจวดแท้ๆสวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ที่นี่เหมือนบ้านโอนาน่าเปิดใจสุดซึ้งหลังหนีฝันร้ายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสู่การต้อนรับระดับราชาในตุรกี ปาติโท เปิดตัวยังกับอันซูเปอร์สตาร์เกาหลีเนาะบักอองเดโอนาน่าเอ่ยหนีฝันร้ายอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดว่าสันโอ้ยมึงอย่าเว้าแนวนั้นมึงทิ้งขี้ไว้มึงอย่าว่ามึงหนีฝันร้ายบักปอบมึงเอ่ยส่วนบักแทบซอนสปอร์เดี๋ยวก็ถือของจริงเดี๋ยวมันเฮ็ดเวียกพวกมึงถ้ามึงโลดพี่น้องเอ่ยปิดฉากช่วงเวลาอันขมขื่นกับแมนยูอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อองเดโอนาน่านาเทวันทีมชาติแคเมรูนเปิดใจครั้งแรกแล้วหลังเหยียบแผ่นดินตุรกีเผยความรู้สึกสุดประทับใจหลังได้รับการต้อนรับอย่างวีรบุรุษจากแฟนบอลของท็อตแนมสปอร์พร้อมประกาศกร้าวขอตอบแทนด้วยความรักด้วยผลงานในสนามทันทีนะฮะ เอ้ยต้อนรับดุจอัลพาราซาอย่างวีรบุรุษเดี๋ยวตอนจบมันสิเป็นอย่างไหนกูสิถามมึง จากแพ้รับบาปสู่ฮีโร่คนใหม่หลังจากต้องตกอยู่ในสถานการณ์ผู้รักษาประตูมือสามของแมนยูอย่างไม่เป็นธรรมแล้วรู้สึกว่าตนเองถูกผลักให้เป็นแต่แพ้รับบาปจากผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมโอนาน่าก็ได้ยุติฝันร้ายด้วยการย้ายซบแทรบซอนสปอร์ในรูปแบบยืมตัวซึ่งแม้จะเป็นการย้ายทีมชั่วคราวแต่ก็มาพร้อมกับค่าเหนื่อยที่สูงขึ้น เป็นการปลอบใจจากช่วงเวลาที่ยากลำบาก พูดนะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มอีกต่างหากโอ้ยสองเด้งเลยเนาะมึงเนาะ รอยยิ้มของเขาได้กลับมาอีกครั้งเมื่อภาพที่สนามบินคือคลื่นมหาชนแฟนบอลตุรกีที่มารอต้อนรับอย่างเนืองแน่นเปลี่ยนสถานะของเขาจากผู้ที่ถูกลืมที่แมนยูสู่การเป็นฮีโร่คนใหม่ในสายตาแฟนบอลแดนไก่งวงในทันที ไม่เคยรู้สึกได้รับความรักขนาดนี้มาก่อนเลยโอนาน่าให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นด้วยแววตาเปี่ยมสุขว่าผมมีความสุขมากจริงๆนี่คือโปรเจกต์ใหม่นี่คือบ้านใหม่ การผจญภัยครั้งใหม่ผมตื่นเต้นที่ได้มาอยู่ที่นี่ ความรู้สึกนี้มันสุดยอดมากผมไม่เคยรู้สึกได้รับความรักมากมายขนาดนี้จากผู้คนรอบข้างมาก่อนเลยมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึงผมอยากจะลงสนามให้กับทีมเร็วที่สุดเพื่อตอบแทนความรักที่พวกเขาหยิบยื่นให้ พร้อมเดบิวต์จอดดวลเพื่อนเก่าทันทีหลังจากได้ลงเฝ้าเสาเพียงนัดเดียวในเกมคาราคัพในฤดูกาลนี้โอนาน่าก็กระหายที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่และเขาก็พร้อมแล้วสำหรับบททดสอบแรกในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่แทรบซอนสปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเฟเนบาเช่ที่มีอดีตเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงอย่างเฟรชคุมแดนกลาง ผมพร้อมเสมอโอนาน่ายืนยันหนักแน่นนักฟุตบอลทุกคนต้องการลงเล่นในเกมใหญ่แบบนี้เรารู้ว่าคู่แข่งแข็งแกร่งแต่เรารู้สึกถึงศักยภาพของทีมเราเช่นกันบทพิสูจน์ใหม่ขององเดโอนาน่ากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ ปัตติโทพร้อมแล้วว่าสันนัดล่าสุดไปหับก็ให้ทีมชาติแคเมรูนกูก็เห็นก้นกี่ทางอยู่พี่น้องเอ้ยเขายิงอันง่ายๆเขาโอ้ยกูสิถามมึงมึงว่ามึงจะเป็นจังไดองเดโอนาน่าเอ้ย นิวฮาแลนด์หรือของปลอมตำนานผีแดงชี้ชะตาเชสโก้ดาวยิงเจ็ดสิบสี่ล้านปอนด์ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับประกลังระดับตำนานของแมนยูออกโรงเบรกกระแสความคาดหวังเตือนแฟนบอลว่าให้เวลากับเบนจามินเชสโก้หัวหอกป้ายแดงค่าตัวมหาศาลเจ็ดสิบสี่ล้านปอนด์ให้พิสูจน์ตัวเองอย่างน้อยหนึ่งเดือนชี้ศักยภาพกับของจริงมันคนละเรื่องกันก็โอเคอยู่ครับพี่น้องหนึ่งเดือนบ่เร็วแล้วก็บ่ดนครับพอดีนั่นแหละฮะหนึ่งเดือนถ้าบ่ยิ่งนี่ก็เตรียมตัวทัวร์ลงอีกเด้อ เดิมพันครั้งใหญ่แบกความหวังของทั้งทีมการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ของกุนซือโรเบน อโมริมในตลาดนักเตะรอบล่าสุดทำให้แมนยูคว้าสตาร์ดะคว้าคว้าสตาร์ใหม่ถึงห้ารายโดยมีเบนจามินเชสโกเป็นความหวังสูงสุดในแดนหน้าการมาถึงของเขาถึงขั้นทำให้ราบุลฮอรุนต้องระเหตุระหอนไปอยู่กับนาโปลีแบบสัญญายืมตัว สถานการณ์นี้ยิ่งส่งผลให้ดาวยิงชาวสโลวีเนียต้องแบกรับความกดดันในฐานะกองหน้าตัวหลักเพียงคนเดียวของทีมในทันทีทั้งทั้งที่ยังไม่เคยลงเล่นเป็นตัวจริงในสมรภูมิพรีเมียร์ลีกเลยก็ตามแม้แต่นาทีเดียว ให้เวลาเขาหน่อยเสียงจากตำนาน เลีโอเฟอร์นันด์ครับเชื่อว่าค่าตัวเจ็ดสิบสี่ล้านปอนด์กำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเขาแล้วเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใจเย็นกับดาวยิงรุ่นน้องโดยเฉพาะการปรับตัวให้เข้ากับความเร็วและแรงปะทะของฟุตบอลอังกฤษคือด่านสำคัญที่สุด เขาต้องซึมซับจังหวะของพรีเมียร์ลีกซึ่งมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนก่อนที่เขาจะรู้สึกว่าพร้อมโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้เฟอร์ดินานด์กล่าวอย่างหนักแน่นผ่านเดลิเมล ฟังนะเขายังเด็กแต่มีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งไม่ต้องสงสัยเลยศักยภาพกับการพิสูจน์ให้เห็นในสนามมันคนละเรื่องกันเวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบ อดีตโค้ชเทียบชั้นฮาแลนด์ก่อนศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก่อนเกมหยุดโลกนะครับที่จะพบกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้และเนี่ยฮาวอาฟเซอร์อดีตโค้ชผู้เคยปลุกปั้นทั้งเซสโกและเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์สมัยอยู่กับเรดบูลซัลซ์บวกได้ออกมาเปรียบเทียบศิษย์รักทั้งสองคนชนิดที่แฟนบอลต้องหูผึ่ง ถ้าเออร์ลิงฮาแลนด์คือสิบเต็มสิบสำหรับผมตอนนี้เบนจามินเชสโกอยู่ที่เก้าหรือ เก้าจุดห้า ฮาฟส์อัลเซอร์กล่าวกับสเก็ตสปอร์ตแต่เขายังคงมีเพดานให้พัฒนาไปได้อีกไกลในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า แม้จะยอมรับว่าชั่วโมงนี้ฮาแลนด์ยังเหนือกว่าแต่คำการันตีจากอดีตโค้ชก็ปลุกความหวังให้กับแฟนผีได้ฝันว่าบางทีนิวฮาแลนด์ที่พวกเขาตามหาอาจจะยืนอยู่ที่โอลด์ทรัฟฟอร์ดแล้วก็เป็นได้ ให้เวลาเธอแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่งมาใหม่ครับหนึ่งเดือนนี่แหละพอดีครับอ่ะถามมึงเป็นกำลังใจคือคือเก่าละน้องเอ้ย เบื้องลึกตลาดซื้อขายนะครับปีแสดงเคยเกือบสอยคีนดาวยิงฟอร์มฮอตก่อนทุ่มตลาดแตกคว้าเชสโก เปิดเรื่องราวหลังม่านนะครับเมื่อสื่อดังอิตาลีแฉแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเคยพิจารณาอย่างหนักถึงความเป็นไปได้ในการกระชากตัวไมเซคีนโคตรดาวยิงของฟิออเรนติน่าด้วยค่าตัวสุดคุ้มเพียง สี่สิบสี่จุดแปด ล้านปอนด์ก่อนตัดสินใจครั้งสำคัญหันไปทุ่มเงินก้อนโตปิดเดียวเบนจามินเชสโกเข้าสู่โรงละครแห่งความฝันนะครับ ทางเลือกที่น่าสนใจกับเดียวราคาประหยัดการที่ปีศาจแดงนะครับจะสร้างเสียงฮือฮาด้วยการคว้าตัวเบนจามินเชสโก มาจากอาร์บี ไลป์ซิกด้วยค่าตัวมหาศาล เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์พวกเขาเคยมีชื่อของไมเซเคน อยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆในฐานะโอกาสทองที่มีคนมองข้าม ตูโตเจเว่นะครับสื่อชั้นนำของอิตาลีรายงานมาว่า บอร์ดบริหารของแมนยูจับตามองสถานการณ์ของดาวยิงทีมชาติอิตาลีในวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างใกล้ชิดหลังจากตัวระเบิดฟอร์มซัดไปถึง ยี่สิบห้า ลูกจาก สี่สิบสี่ เกมให้กับฟิออเรนติน่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา จุดที่น่าสนใจที่สุดคือเงื่อนไขค่าสัญญาเพียง สี่สิบสี่จุดแปด ล้านปอนด์เท่านั้นหรือราว ห้าสิบสอง ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายอย่างยิ่ง แต่มีเงื่อนไขเวลาจำกัดเพียง สิบห้า วันเท่านั้นคือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม นั่นทำให้แมนยูต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เดิมพันครั้งใหญ่กับการลงทุนเพื่ออนาคต อย่างไรก็ตามนะครับในท้ายที่สุดแมนยูก็ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญโดยพวกเขาเลือกที่จะไม่เดินหน้าต่อในดีลของไมเซเคียนและหันไปลงทุนอย่างเต็มกำลังกับเบนจามินเชสโกแทน โดยสโมสรเชื่อมั่นว่าแม้จะต้องจ่ายแพงกว่าแต่ดาวเตะชาวสโลเวเนียคือการเดิมพันที่คุ้มค่าและตอบโจทย์สำหรับแผนการทำทีมในระยะยาวของแมนยูมากกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลให้โมเสเคียนจรดประกาศต่อสัญญาใหม่กับฟิออเรนติน่าออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังก็ยืนยันว่าสัญญาฉบับใหม่นี้ได้มีการอัพค่าฉีกสัญญาให้สูงขึ้นด้วยอย่างมหาศาลเพื่อเป็นการปิดประตูการย้ายทีมในราคาที่ถูกอย่างถาวรและทิ้งไว้เพียงแค่เรื่องราวที่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าหากวันนั้นปีศาจแดงเลือกทางที่แตกต่างออกไป เสียงเตือนถึงอัมเรม อดีตแข้งสโลเวเนียชี้ชะตาเชสโกจะเป็นฮอยลุน สองจุดศูนย์ หากไม่รีบแก้ระบบ โรงละครแห่งความฝันนะครับ อาจกลายเป็นฝันร้ายซ้ำรอยมิลันบูกิส อดีตกองหน้าทีมชาติสโลเวเนียส่งสัญญาณเตือนดังๆถึงรูเบน อโมริมกุนซือแมนยูให้รีบแก้ไขโจทย์ใหญ่ในแดนหน้าโดยด่วน ก่อนที่เบนจามินเชสโกดาวยิงความหวังใหม่จะต้องเดินตามรอยความล้มเหลวของละมุนฮอยลุน ปัญหาเดิมๆที่กัดกินปีศาจแดง แม้แมนยูนะครับจะทุ่มเงินมหาศาลกระชากสามประสานในแนวรุกอย่างมาตุกุนย่าไบอันเอมิโมและเบนจามินเซสโกมาร่วมทัพและทั้งหมดต่างโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจแต่ปัญหาเชิงลึกที่แท้จริงยังคงอยู่นั่นคือระบบการเล่นที่ไม่เอื้ออำนวยต่อกองหน้าตัวเป้า บุกิตชี้นะครับว่าชะตากรรมของฮุยลุนคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดแม้จะมีศักยภาพแต่เขากลับถูกตัดขาดออกจากทีมเพราะทีมยังไม่รู้วิธีที่จะปั้นเกมโดยมีกองหน้าเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงซึ่งเป็นสถานการณ์เดียวกันกับที่เชสโก้กำลังเผชิญอยู่ อย่าปล่อยให้เชสโก้สู้เพียงลำพัง สถานการณ์ของเชสโก้ที่แมนยูณตอนนี้ไม่ต่างจากตอนเล่นให้กับทีมชาติเลยบุกิตให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอย่างซารูน่าหนึ่งสองสาม ทีมมีปัญหาในการสร้างสรรค์เกมรุกไม่สามารถกดดันคู่แข่งและสร้างโอกาสให้กับกองหน้าได้เลยมันเป็นสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากท่ามกลางบรรยากาศเชิงลบที่สะสมมานานหลายปี นักเตะเก่งๆไม่ใช่แค่กองหน้าหลายคนต้องดับฝันแมนยูบรรยากาศแบบนี้มันพร้อมจะกลืนกินคุณได้เสมอนักฟุตบอลคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางเรือทั้งลำที่กำลังจะล่มได้ ปลดล็อกศักยภาพ ก่อนจะสายเกินไป อดีตดาวยิงสโลเวเนียย้ำด้วยนะครับว่าเชสโกมีของครบทุกอย่างทั้งร่างกายที่แข็งแกร่งและสัญชาตญาณการจบสกอร์ที่เฉียบคมดังที่ได้พิสูจน์เห็นแล้วกับฟอร์มสุดโหดในนามทีมชาติ โจทย์ใหญ่ของอมริมจึงมีเพียงแค่ข้อเดียวสร้างระบบที่ส่งเสริมและป้อนบอลให้กับเชสโกอย่างสม่ำเสมอด้วยศักยภาพของร่างกายที่เหนือกว่าใครเขาสามารถเปลี่ยนบอลธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นโอกาสทองได้เสมอหากสโมสรวางรากฐานการเล่นที่ถูกต้องได้เมื่อไหร่ประตูที่แฟนบอลรอคอยจะไหลตามมาเป็นเงาตามตัวอย่างแน่นอนนะฮะ เพิ่นเว้าคืออยู่ครับมันต้องสั่งโอกาสให้เซตโก้ได้ยิงนะครับ เซตโก้มันเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้เด้พี่น้องเลย เขาคือทุกสิ่งคู่หูทีมชาติส่งสารถึงแฟนผีการันตีเชสโก้จะเป็นตำนานบทใหม่แค่ต้องให้เวลาเขา ส่งตรงจากแคมป์ทีมชาตินะครับอัลเทรัสปอรัสคู่หูของเบนจามินเชสโกออกโรงการันตีคุณภาพดาวยิงคนใหม่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดประกาศกร้าวถึงแฟนบอลแมนยูทุกท่าน ว่านี่คือศูนย์หน้าที่เพียบพร้อมทุกอย่างแล้ว และจะกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมในอนาคตขอเพียงแค่ความอดทนเท่านั้น ท่ามกลางการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ภายใต้กุนซือรูเบนอมริมที่ทุ่มเงินมหาศาลคว้าห้าแข้งใหม่เข้ามาร่วมทัพทั้งคุนย่าเอ็มบูโมและที่จับตามองมากที่สุดก็คือเชสโก้ดาวยิงค่าตัวแพงของแลปซิก สี่คุณสมบัติเวิลด์คลาสเร็วแกร่งฉลาดยิงคม แม้จะยังเบิกสกอร์แรกในสีเสื้อไปแสดงไม่ได้จากการลงเล่นสี่เกมแต่สปอร่าเพื่อนร่วมทีมชาติสโลวีเนียยืนยันว่าแฟนบอลไม่ต้องกังวลและได้เผยถึงสี่คุณสมบัติเด่นที่จะทำให้เชสโก้ก้าวขึ้นไปเป็นศูนย์หน้าระดับท็อป เขาจะนำอะไรมาสู่แมนยูเนี่ยเหรอผมตอบได้เลยว่าทุกอย่างสปอร่ากล่าวอย่างหนักแน่น เขามีทั้งความเร็วที่จะฉีกกระชากกองหลังพละกำลังที่จะประทะได้ไม่เป็นรองใครความเฉียบคมการจบสกอร์และที่สำคัญที่สุดคือมันสมองหรือ ไอ คิว ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมของเขาผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเขาจะเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบคำเตือนถึงแฟนบอลอดทนแล้วคุณจะได้เห็นของจริง สปอร่ายอมรับว่าเชสโก้ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับความเร็วและแรงปะทะของฟุตบอลอังกฤษซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับนักเตะอายุน้อยที่ย้ายมาสู่ทีมใหม่ เขายังเด็กมากแต่ศักยภาพของเขามันเหลือเชื่อจริงๆสปอร่าทิ้งท้ายเขาจะยิงประตูให้แมนยูได้อย่างถล่มทลายและจะเก่งขึ้นในทุกๆปีที่ผ่านไปพวกคุณก็แค่อดทนและเชื่อมั่นในตัวเขาแล้ววันนั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนนะฮะ เอาเอาสิอดทนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอย่าสิโดนไหลเด้อมันบ่ไหวคือกันเด้พี่น้อง แฉอมริมโล่งใจปล่อยโอนาน่าพ้นทีมเชื่อส่งผลดีต่อแมนยูสื่อรายงานว่ารูเบนอมริมเฮดโค้ชแมนยูเชื่อว่าการย้ายออกของอองเรโอนาน่าในด้านฟอร์มแย่จะช่วยเคลียร์สถานการณ์ภายในทีมและทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะฮะ ว้ายแนวนี้ก็เปิดแชมเปญฉลองตอนพี่น้องเอ่ย โดยโอนาน่านะครับบรรลุข้อตกลงย้ายไปอยู่กับแทรบซอนสปอร์ทีมดังตุรกีแบบยืมตัวหนึ่งซีซั่น ซึ่งตอนนี้ก็ไปเปิดตัวอย่างเป็นการเป็นนักเตะใหม่ของแทรบซอนสปอร์แล้วที่ตุรกี โดยได้รับการต้อนรับอย่างวีรบุรุษนะครับการย้ายทีมแบบยืมตัวของโอนาน่าดังกล่าวกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกส่วนใหญ่ของการผ่าตัดขุมกำลังของอัมริมต่อจากรัดฟอร์ดจดันซันโชอเลฮันโดกานาโชและอันโตนีที่ย้ายออกจากทีมไปแล้วล่าสุดเดอะซันนะครับสื่อจอมแฉเปิดเผยว่าอัมริมมองการย้ายออกของโอนาน่าจะขจัดอิทธิพลเชิงลบที่เหลืออยู่ในสนามซ้อมออกไปและมีสมาธิเต็มที่กับทีมชุดใหญ่ เป็นที่เข้าใจกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างโอนาน่ากับรูเบนอัมริมได้พังทลายลงไปแล้วในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่ผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนขอสัญญาฉบับใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งจะส่งผลให้เขาได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นทั้งๆที่ตัวเองโชว์ฟอร์มไม่สม่ำเสมอแถมยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วย แต่นี่ในข่าวของสโมสรได้ระบุเพิ่มเติมว่ามันทำให้รู้สึกเหมือนว่าองเดโอนาอยู่กับแมนยูเพื่อแค่แสดงตัวแต่ไม่ได้อยู่ที่นั่นหรือแสดงทัศนคติแบบทีมออกมาเลย นี่แหละครับ อันกำจัดเนื้อลายออกไปนะฮะพี่น้องคิดถูกแล้วครับอีหลีครับมันบ่ได้มีประโยชน์เหี้ยหยังดอกบักองเดโอนา ผิดก็บ่ยอมรับผิดเด้อโอ้ยกูเลยยอม กูยังจำภาพที่มึงรับหลอดหูดากเลยอยู่เด้อโอ้กูขี้เดียด รอดยากเชลเลอร์ฟันธงแมนยูบุกแพ้แมนซิตี้บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอลันเชียเลอร์นะครับกูรูลูกหนังออกมาทำนายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้อลันเชียเลอร์นะครับอดีตนักเตะระดับตำนานทีมชาติอังกฤษ ฟันธงปีศาจแดงแมนยูจะบุกไปแพ้แมนซิตี้ส่วนลิเวอร์พูลจะบุกชนะเบอร์ลี่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์นี้ ส่วนลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะเบอร์ลี่และอเล็กซานเดอร์อิซักจะประเดิมสนามด้วยแมนซิตี้พบแมนยูมันเป็นเกมที่สำคัญมากๆสำหรับทั้งสองทีมในโอกาสนี้แมนยูอาจจะต้องเจอกับความกดดันอย่างหนักดังนั้นผมขอเลือกเจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นฝ่ายคว้าชัยส่วนเบอร์ลี่กับลิเวอร์พูลผมคิดว่าลิเวอร์พูลชนะแน่นอนจากเกมที่พวกเขาเล่นมาจนถึงตอนนี้ฟอร์มของพวกเขาอาจจะยังไม่ยอดเยี่ยมมากนักแต่ผลการแข่งขันออกมาดูดีอยู่ตลอดดังนั้นผมขอเลือกทีมเยือนเป็นฝ่ายชนะผมคิดว่าอิซักจะอยู่บนม้านั่งสำรองผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแต่คุณอาจจะได้เห็นเขาลงเล่น สิบถึงสิบห้า นาที เฮ้ยสิรอดอยู่บ่ล่ะครับพี่น้องแมนยูนัดหน้าเจอเซนซี่อีกโอ้ยเมื่อยนำเด้อรูเบนอโมริมเอ่ยนี่คือสรุปข่าวแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบสอง กันยายนนะครับ